สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูพ่อกินข้าวค่ะ เอ๊ะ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 หล่อแล้วเนี่ยเจจากนิ้ว <laughs> มื้อกลางวันค่ะ ฝนตกปล่อยๆ ฝนตก ฝนตกอยู่นะคะ
อืม
อืม
ไปแล้วมั้ง
อืม
ป้าไปแล้ว
แม่ยังไม่มากินข้าวนะคะ
อืม
แม่ยังไม่มากินข้าว นอนเล่นอยู่ในห้องนะ
ไม่ ไม่ร้องเลย
อืม ไม่กินข้าวอ่ะ วันนี้มีกล่องพัสดุมา เดี๋ยวจะแกะกล่องพัสดุนะคะ
อะไร น้ำมันเหรอ อืม
สั่งโลชั่น เอ้ย สั่งเซรั่มมาทาผิว นี่นะคะ
น้ำมันน่ะ
ฮะ
น้ำมันน่ะ
โลชั่นทาผิว เซรั่มทาผิว
อืม
น้ำมันอะไรอ่ะ ซื้อน้ำมันมาไงอ่ะ
อืมไม่เจอ
ได้แล้ว ออกมาแล้วค่ะ
อืม
อืม ดึง
เป็นไง
ได้สบู่สองก้อน
อ่า
สบู่
อืม
สบู่สองก้อน
อืม
อุ้ยมีแถมอันนี้มาด้วยแหละ แถมอะไรมา อ๋อแถมลิป
มันเริ่ม
แถมลิปมาด้วย เซรั่มทาผิว นี่
โอ้
อันนี้สบู่ สบู่ส้มไง สบู่ส้มที่เคยได้มา นี่มันสั่งมาเพิ่ม เดี๋ยวให้แม่ขวดหนึ่งไว้ใช้ นี่ค่ะ
มันเป็นร่อง
เซรั่ม นี่โอ้
อืม
ใช่ป่ะ ได้สองขวด เจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ขวดหนึ่งห้าร้อยมิล เอาให้เหมือนให้แม่ขวดหนึ่งไว้ช่วยเอิญเนี่ยไว้ทา แล้วมันก็จะทาให้พ่อด้วย
โอ้
เซรั่มทาผิวไหมคะ ที่เหมือนทาให้พ่ออ่ะ นี่เหมือนสั่งมาเพิ่ม แต่สบู่เนี่ยไว้อาบน้ำ เรียบร้อย โอเคชิคารัส เสร็จแล้ว